สวัสดีครับ วันนี้ช่องมือใหม่หัดใช้คอมนะครับ ได้คำถามจากผู้ใช้คอมมือใหม่ว่า ถ้าพิมพ์สระเอ2ครั้งกับสระแอครั้งเดียวจะได้ผลต่างกันไหม มาดูกันครับ สำหรับถ้าเรามองผ่านๆไม่ได้เป็นทางการหรือเน้นความสวยงาม เราจะใช้ทั้งสระแอหรือสระเอ2ครั้งในการพิมพ์แชท ผ่านไลน์หรือโพสต์ Facebook ก็ถือว่าเป็นเรื่องปกติ แต่ถ้าเราสังเกตดีๆจะเห็นช่องไฟของการใช้ทั้งสองแบบแตกต่างกันเล็กน้อยเท่านั้น ส่วนเรื่องอื่นนั้นการใช้สระเอ2ครั้งหรือสระแอครั้งเดียวควรใช้ให้ถูกต้อง เพราะมีผลต่อการใช้งาน เช่น การเก็บข้อมูล ถ้าเราใช้การเก็บข้อมูลเข้าสู่ระบบฐานข้อมูล การใช้สระเอ2ครั้งจะเก็บพื้นที่มากกว่าการใช้สระแอครั้งเดียว รวมไปถึงฟังก์ชันในการค้นหาและแทนที่ของข้อมูลตัวอักษรจะทำได้ผิดพลาด เพราะการค้นหาจะมองสระเอและสระแอเป็นคนละตัว ทำให้การใช้การค้นหาและแทนที่ข้อความไม่ได้ จากตัวอย่างนี้นะครับ ผมจะใช้โปรแกรม Notepad นะครับ ค้นหาคำว่าแมว โปรแกรมก็จะค้นหาคำว่าแมวเจอ แต่ผมพิมพ์สระเอ2ครั้ง และเติมมอม้าวอแหวน Notepad ก็จะไม่เจอคำนี้ครับ แต่ถ้าเราลองใช้ Google ค้นหาสระเอ2ครั้ง หรือสระแอครั้งเดียว ก็จะได้ผลเหมือนเดิม เพราะว่า Google มีระบบ AI ที่จะช่วยเดาคำตอบที่ถูกต้อง และนี่ก็คือความแตกต่างของการใช้สระเอ2ครั้ง และสระแอครั้งเดียวครับ